สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องครับผมวันนี้เหมืองฟ้ารีแล้วครับแต่ว่า เพื่อนไม่ออนหรือว่าคนอื่นถ้ายังไม่ออนก็อย่าเพิ่งไปเล่นนะครับมันจะเสียประโยชน์ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ผ่านด่านนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมมาลงสงครามฟ้าหาเครื่องประดับรอก่อน ตอนนี้เพื่อนๆยังไม่ตื่นฮะนอน หลับลึกกันแล้วมั้งครับ <laughs> อันนี้เอาพี่เพชรมานะครับ คนรู้จักนะครับผมโอ้โหคนรู้จักผมนี่เยอะจริงๆนะฮะแต่ละคนนี่ดูเวลดิเกิน ก็เดี๋ยวให้เขาแบ่งเหมืองฟ้านะครับ ใครที่ไม่ค่อยมีเพื่อนก็แนะนำให้มาเล่นเซิร์ฟ37หรือว่าไปเล่นเซิร์ฟ1เซิร์ฟ7นะครับ มันจะมีอยู่เซิร์ฟ1เซิร์ฟ7เซิร์ฟ37นะครับคนไทยจะเยอะหน่อยเนาะแล้วก็จะเป็นกิลที่แบบ หนาๆนะครับ มันก็จะ เล่นง่ายนะครับผมถ้าไปเล่นเซิร์ฟอื่นก็จะเจอแต่ฝรั่งเยอะหน่อยนะบางทีแบบเซิร์ฟแต่ละเซิร์ฟมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ เซิร์ฟหนึ่งก็จะมีกิลให้เลือกแค่ 5-6 อันบางคนก็10กิลอะไรเงี้ยแต่มันคุณอยู่เซิร์ฟ1คุณจะมาเข้าเซิร์ฟกิลเซิร์ฟ37อะไรอย่างงี้ไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าคุณอยู่เซิร์ฟ1แล้วผมอยู่เซิร์ฟ37คุณเป็นเพื่อนกับผมคุณมาเล่นกับผมได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เซิร์ฟมันเชื่อมกันนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะยิงประมาณสัก35นะ35ถึง40นะครับมุมนี้ ส่วนตัวผมนะครับไม่รู้ว่ายิงเท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อนนะครับองศา30นะ ยิงสัก45นะครับลองดู เดาๆเอานะฮะ โอ้โห ปรมาจารย์แท้นะฮะ <laughs> หยอกหยอก เพื่อความสนุกสนานนะฮะคุณผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปผมนะฮะก็ถ้าเป็นผู้เล่นเก่าก็นั่นแหละครับ ผมมี ID แค่นี้นะฮะ ดูกันไปแบบขำๆนะฮะเราก็ทำคลิปเกมนี้ไปเนาะเพื่อให้คนได้มารู้จักมาเล่นกันนะครับ จัดเต็ม นี่ผ่านด่าน นี่กำลังจะผ่านด่านธรรมดานะครับไม่รู้ว่าบอสมีกี่ตัวด่านนี้ ความจริงมี ID อีก ID นึงนะครับเวล44แต่แบบ พี่เพชรเขาโอ้โห ลืมฮะเลือกใบบน แต่มันเป็น step ของพี่เพชรเขานะฮะจะเลือกใบบนกับใบอื่นแค่นั้นแต่ถ้าเป็น step ผมนี่เลือกทั้งสองใบเลยไม่ต้องห่วงมัน เดี๋ยวลงเมืองฟ้าก่อนจะตะลุยให้ดูเนี่ยฮะแหวนอันเมื่อกี้ก็ดีนะ แต่ว่าเรามีประดับม่วงแล้วนะฮะไม่ต้องสนใจ โอเคฮะเราไปด่านยากกันต่อนะครับระหว่างรอเหมืองฟ้าแล้วก็มีกิจกรรมนะครับลืมบอกไปมีกิจกรรมให้ทำเนาะมาใหม่นะครับอย่าลืมไปทำกันนะครับผม กิจกรรมที่เก็บมะพร้าวนะครับผมมะพร้าวอ่อนนะฮะเอาไว้แลกเครื่องประดับส้มนะฮะลองไปดูที่ภารกิจดูนะครับแล้วก็อัน เกือบสุดท้ายนะฮะ จะไหววะเนี่ย ส่งสติกเกอร์ไงอ่ะลืมไปแล้ว ไปครับจัดเต็ม คนแบกของผมเนี่ยมันเยอะนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องสงสัยว่าเอ้ยไอ้นี่มันเล่นง่ายเกินพี่ผม เล่นยากกว่าพี่พี่มีคนแบกพี่ก็พูดได้อะไรอย่างงี้งู้นนะฮะมัน ปกติแล้วในเกมเนี่ยเราสามารถทำความรู้จักแล้วก็เล่นได้นะครับแล้วก็จะมีเพจกลุ่มนะ สามารถโพสต์ตัวละครแล้วก็โพสต์ด่านที่เราอยากจะเล่นนะครับแล้วก็ให้คนมาแบกได้นะครับ ตัวผมเนี่ยมันโพสต์เยอะและเยอะนะครับในเพจแล้วก็ทำคลิปด้วยนะครับคนเลยแบบ รู้จักแล้วก็ เป็นเพื่อนในเกมครับแล้วก็เจอแต่ละด่านละด่านก็ว่ากันไปอะไรยังไงนะครับ แล้วก็สมมติว่าผมรู้จักคนนึงใช่ไหมมันก็จะรู้จักไปอีก10คนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ <laughs> มันเลยแบบ มาเป็นเพื่อนมาอะไรแล้วก็มาช่วยคอยช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ องศาเมื่อกี้นี่ เมื่อกี้ลืมไปแล้ววะ เมื่อกี้ยิงอะไรไปอะเมื่อกี้น่าจะยิง68มั้งเฮ้ยไม่ใช่ว่ะ ผมลืมบอกครับขออภัยด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ ตาเมื่อกี้นะตาแรกอันนี้จะมีบอส3ตัวนะครับสำหรับสงครามฟ้าใครที่เวลยังไม่ถึงหรือว่าอยากมาลงนะครับต้องพาเพื่อนมาเวลเยอะๆหน่อยนะสัก60ขึ้น50ขึ้นก็ยังดีนะครับให้มากันสัก3คนนะครับ60 50นี่ครับดอกเดียวตายอันนี้น่าจะยิงสัก68นะครับองศาก็ประมาณ30 30ก็ได้35ก็ได้นะครับ ข้างบนนี้ก็องศาเท่าเดิมนะครับแล้วก็ยิงสัก70หรือ75นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับผมจะตั้งองศาไว้สัก30นะครับแล้วก็จะยิง75อ่ะไม่ถึงดีกว่ากลัวมันเลยเห็นไหมครับปะโถปรมาจารย์จอย <laughs> เดาๆเอานะครับเพราะว่าไปเล่นด่านเทคโนโลยีเหมืองท้องฟ้าอะไรเงี้ยมันก็จะได้ยิงเครื่องบินใช่ไหมฮะได้ยิงเครื่องบินได้ยิงอะไรพอเราเล่นมาเนี่ยมันก็จะเดาได้นะครับเหมือนเรายิงมุม90อ่ะว่าจะลงคลิปมุม90ก็ยังไม่ได้ลงเดี๋ยวลงคลิป2คลิปนี้ก่อนนะครับคลิปแรกที่ลงไป เนี่ยครับก่อนที่จะมาถึงคลิปนี้จะมีคลิปอีเวนต์นะอีเวนต์มะพร้าวนะครับ ลงไปก็ใครที่ยังไม่ได้ไปดูก็สามารถไปดูได้นะครับ แล้วก็ถัดจากอีกคลิปนึงเดี๋ยวผมจะลงเหมืองท้องฟ้านะครับแล้วค่อยมุมยิงมุม90นะสอนยิงมุม90แบบเต็มที่นะครับ เพราะว่าแต่ละอย่างแต่ละตามันก็ยิงไม่เหมือนกันทุกครั้งไปนะครับ อันนี้ถ้าเรายืนห่างกันอยู่ตรงนี้นะครับก็ต้องเดาเอานะเพราะว่าบางคนก็ยืนหน้าบางคนก็ยืนกลางบางคนก็ยืนหลังมุมยิงจะไม่เหมือนกันนะครับ ใครที่มีความรู้ก็สามารถมาพูดมาคุยกันได้นะครับนะ มาหยอกมาเย่นกันได้ตอนนี้ต้องการมะพร้าว <laughs> ต้องการมะพร้าวระดับ เยอะๆเดี๋ยวต้องไปต่อสู้แบบเยอะๆหน่อยแล้วก็แบบ หามะพร้าวมาแลกเครื่องประดับนะครับ40อันโอ้แม่งโคตรเยอะไม่รู้ว่าตาหนึ่งนี่จะ drop ให้หรือเปล่าอันหนึ่ง2อัน3อันอะไรเงี้ยอีเวนต์5วันมันจะทันป่าวะเนี่ย โอ้ย อะไรวะนรกมาไวหน่อย <laughs> ก็อันนี้เป็นพี่เพชรนะครับใครเจอในเกมก็สามารถเล่นกับเขาได้นะครับ จะมีคนอีกคนหนึ่งฟาร์มนะครับแล้วก็จะมีคนเซิร์ฟหนึ่งอีกเยอะแยะเลยนะครับที่เวลเยอะๆก็สามารถติดตามกันได้นะครับ อันนี้พี่เพชรเขาอยู่กิลของเซิร์ฟ7นะครับเป็นกิลมูนนะครับเหมือนกับที่เคยออกคลิปมาแล้วของฟาร์มนะครับ ใบบนสิลูกโอ้โหเอ้ยอ้าวแล้วพี่เพชรได้เครื่องประดับเอ้าเอามาให้ผมเถอะมาไม่ต้องใช้หรอกนะฮะเบี้ยวเยอะแล้วเกิน นั่นไงถ้าเลือกตรงกลางเป็นไงล่ะโอ้โหสงครามฟ้านี่ผมบอกเลยว่าต้องเลือกระหว่างกลางๆหน่อยนะเฉลบเฉลบโอ้โห นี่มันเกินไปอะครับ โอเคนะครับผมก็ต้องรอเวล50เนาะถึงจะลงด่านอื่นได้นะครับก็ใจเย็นนะฮะดูมีเยอะเลยนะฮะต้องทำให้คุณผู้ชมดูแล้วยิ้มไปด้วยกันแล้วก็สนุกไปด้วยกันเนาะกับเกมนี้นะครับผู้เล่นเก่าที่ได้มาเห็นคลิปผมก็นะครับเขาจะได้ย้อนดูข้างหลังนะว่าเฮ้ยตอนเขาเวลน้อยๆกว่าจะเล่นมาถึงอะไรเงี้ยนะฮะเขาก็มาดูผมนะผมเขาก็ชื่นชอบนะครับคนที่เป็นผู้เล่นใหม่ก็ตามมาได้นะครับเพราะว่าผมลงคลิปก่อนๆก็สอนเล่นไปเยอะนะครับมันก็ตามกันมาได้ไม่ยากนะครับวิธีเล่นวิธียิงวิธีอะไรก็มีนะครับหลอมของอันนั้นอันนี้หลอมชุดนี้ยังไม่ได้ลงเลยนะฮะ หลอมชุดนี่หมายถึงชุดนี้นะ อะไรพวกนี้นะครับที่มันเป็นเกี่ยวกับ แสงอยู่ในตัวอะไรเงี้ยมันก็ยากๆหน่อยนะผมค่อนข้างที่อาจจะอธิบายยากแต่มันก็ไม่ยากสำหรับผมนะฮะที่จะอธิบายให้พวกคุณฟัง <laughs> ท้องฟ้ารอบไม่มีนะเพิ่งเปิดด่าน โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับอย่าลืมไปหาเครื่องประดับแล้วก็หามะพร้าวนะครับผมอีเวนต์นี้นะครับขอย้ำอีกทีนึงนะฮะแล้วก็เครื่องประดับตรงนี้นะครับคุ้มมากนะครับสำหรับเลเวลน้อยนะ ตั้งแต่เลเวล1ถึง70อ่ะผมว่าใช้ได้อยู่นะถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เครื่องประดับในระหว่างที่ลงเหมืองฟ้ามาเลยตลอดหรือไปลงด่านจากทีมเดินทางไกลแล้วไม่ได้เครื่องประดับนะครับก็ใส่เส้นนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ เขาก็จะได้รู้ว่าเติมแล้วคุณก็จะได้มีพลังนะฮะ อีเวนต์มะพร้าวอยู่ใส นี่ครับอย่าลืมไปหากันนะครับผมยังไม่ได้สักอันเลยเนี่ย โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้า bye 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 มาเล่นกันเยอะๆมาเล่นกันทุกวันนะครับสนุกสนาน ช่วงนี้อากาศเย็นดีสบายดีนอนเล่นนั่งเล่น